แล้วกรรมกับบิดามารดายังส่งผลถึงความรักและครอบครัวด้วยนะพระอาจารย์เคยทอดเทศสอนเด็กบอกว่าทุกคนอยากมีความรักที่ดีไหมลูกเขาบอกว่าอยากมีครับอยากมีค่ะ ถ้าหนูอยากมีความรักที่ดี วันนี้คนที่รักหนูมากที่สุดหนูทำดีกับเขาหรือยังใช่ไหมลูก ถ้าหนูทำดีกับเขาเมื่อไหร่กรรมกับบิดามารดานะถ้าเราทรยศความรักบิดามารดาโยมเอ้ยเวลาที่โยมมีความรักขึ้นมาสักครั้งหนึ่งถ้าโยมยังไม่รักใครจริงโยมไม่เห็น แต่ถ้าวันหนึ่งโยมรักเขาจริงมากเมื่อไหร่ เขาก็จะทรยศความรักของโยม บิดามารดาผู้ให้กำเนิดเรานะไม่ว่าเขาจะเป็นยังไงเขาเป็นผู้เขาดีตั้งแต่ให้ชีวิตเรามา บางครั้งเราจะกอดพ่อแม่หอมพ่อแม่สักครั้งหนึ่งเราละอาย แต่ถ้าเรามีแฟนเขาเป็นลูกใครก็ไม่รู้เรากอดได้หอมได้เห็นไหมโยมความแตกต่างของผู้มีพระคุณ นะกับคนอื่นด้วยซ้ำไปแต่เราเลือกจะมอบความสุขให้กับคนอื่นแต่ไม่มอบความสุขให้กับบิดามารดาแม้แค่เพื่อนกัน คนอื่นก็ตามเราพูดครับเพราะมากแต่เวลากับพ่อกับแม่เหมือนจะแดกกันเข้าไป